มีฟาร์มไก่ด้านหลังร้านนะคะ ดีอย่างนี้นี่เองค่ะ เวลาลูกค้าต้องการนะคะ ก็แวะมาเก็บให้เลยพี่ๆนะคะ
มี
ให้น้องมดอัปเดตเกี่ยวกับห้องขนมให้หน่อยช่างแอร์มาติดให้แล้วนะคะ
ตอนนี้พี่
เหลือขั้นตอน built-in ค่ะ รอประมาณ ยี่สิบห้า วันแต่ละวันนะคะน้องมดกิจกรรมแน่นเลยลืมที่จะดูแลผิวหน้าตัวเองแต่ตอนนี้ลืมซื้อไฮยาค่ะ
ใน ไม่
ตอนนี้หมดแล้วไปซื้อมาตุนอีกแล้วค่ะสองตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆใช้คู่กันมา
ต้องรีบ น้องมด
สาม ปีแล้วทาเช้าเย็นเลยนะคะ ใช้หมดไปเยอะมากๆ ขวดเปล่ามีเต็มบ้านเลยค่ะตอนเช้านะคะน้องมดก็จะลงเซรั่มไฮยาต่อด้วยเซรั่มวีซีเป็นขั้นตอนแรกทากันแดดทา
ค่ะ เลย
บี บี cushion ตามค่ะ ต้องแต่งหน้าทุกวันค่ะเพราะน้องมดมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก
ค่ะ
และวันนี้นะคะ
และ
เที่ยงมานะคะ เราก็จะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันมากันที่ร้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ร้านไข่นุ้ยค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านน้องมดเลยชามใหญ่มากเลยนะคะ
ช
กินอิ่มเลยค่ะพี่ๆก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะน้องไก่ก็คือใหญ่แบบจุกๆเลยค่ะอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะน้องมดกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเจ็ดวันค่ะกินไม่พอนะคะ
เป็น ค่ะ ค่ะ
ซื้อไปฝากคุณแม่ด้วยค่ะร้านนี้อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
ไว้มีโอกาสแวะมากินอีกนะคะ
เสร็จ
แล้วก็รีบเดินทางกลับร้านกันเลยนะเป็นวันสบายชิวๆเลยค่ะน้องมดก็ช่วยน้องๆที่ร้านนะคะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมลูกค้าที่ร้านขายของชำนะคะ
คะ และ
ก็มาหาไข่ไก่ค่ะ แต่ว่าไข่หมดนะคะน้องมดก็เลยแวะมาเก็บที่ฟาร์มให้เลยไข่สดสะอาดของแท้เลยค่ะ
เลย
น้องไก่เพิ่งไข่เมื่อกี้เลยนะยี่สิบสี่สิบนะคะ
คะ
ก็ซื้อได้หมดจากฟาร์มส่งถึงมือผู้บริโภคเลยค่ะ
สด